สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมเอวิทนะครับผม
จ้าพี่หญิงจ้า
ครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของพี่หญิงกับชิวสาวบันคลิปนะครับ ผมวันนี้คือมาร่วม อวยพรวันเกิดกันนะครับ ผมนี่ก็เด็กเลยล่ะนะครับ ผมขึ้นประมาณสามทุ่มแล้วนะครับ
เข้ากับกำลังกลับมาจากตลาดเนาะ
อ่าเพิ่งกลับมาจากตลาดเดี๋ยวเฮามานะครับเป่าเค้กกันนะครับวันนี้นะครับ ผม
บ่ได้เป่าแค้นบ่
อ่ะ ไปเอาแค่มาเย้ นะครับผม หลังจากที่เฮานะครับ มาจากขายของนะครับ ลูกอะเพิ่งเลิกจากโรงเรียนมานะครับ มันก็สิค่ำนะครับ ผมกับว่าเป็นหยัง
คำบ่พ่อได้มืดพร้อม
มืดตึ๊ดเต้ นะครับเฮ้ยสิบ่กูเว้านะบ่ได้
บ่ได้พ่อจักเทื่อดอก
นะครับ ผมเฮาก็มาเป่าเค้กกันครับ ผมถึงจะเป็นครอบครัวเล็ก ๆ นะครับ ผมเฮาก็มีความสุขนะครับ ผมถึงจะเป็นเค้กน้อยๆแต่กำลังใจจากครอบครัวของเฮานะครับ ผมก็มีความสุขกันคือกัน
มี
บ้านนี้ก็คือจะเป็นพิธีนะครับ ผมในการ
ปาริบิน
อ่า เอ้ยตาลิบิมนี่เลยเลย เอาแม่มึงหนีเลยนะชัว นะครับ ผมเฮาก็สิว่าทำพิธีนะครับ ผมอวยพรวันเกิด แต่ว่าเฮาต้องจุดเทียนก่อนอ่ะจุดเทียนจุดเทียน
เรียนครับพี่เชียร์ทางโน้น
จุดเทียนจุดเทียนเนอะจุดเทียนกันเกิดก่อนอ่าจุดเทียนนะครับ
ใช่
ผม มื้อนี้เป็นวันเกิดของพี่หญิงนะครับ ผมก็เริ่มเฒ่าขึ้นนะครับ ผม
เอาขึ้นจะไหนเท้าลงตัว
เฮ้ยนะครับผมตอน ชื่อวันคลิปนะครับ ผมก็สิตอนนี้ก็อยู่มัธยมแล้วนะครับ ผมส่วนพี่เชียก็ บ่โดนแล้วครับ ผมก็สิไปเรียน มหาลัยแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็ไปสมัครเรียนเรียบร้อยสอบเรียบร้อยนะครับ ผม นะครับ อ่ะตอนนี้เราจุดเทียนแล้วนะครับ ผมต่อไปนะครับ ผมเราจะเริ่ม ทำพิธีนะครับ ผมต่อไปว่าอวยพรกันนะครับ ผมหลังมาร้องเพลงกันนะครับ ครอบครัวเฮาเป็นครอบครัวน้อยๆนะครับ ผมแต่ว่ามีความสุขนะครับพี่น้องเอาจุดทั่วจุดจุดเทียนจุดเทียน
เออ
จุดเทียนแหละครับ ผมถูกพระเบานะครับ ผมจุดเทียนนะครับผม
เริ่ม เริ่มอยากนอนแล้ว
เทียนจะละลายแล้ว
เออมันดึกแล้วนะครับ ผมจะละลายแล้วเราจะเริ่มเป่าเค้กร้องเพลงกันเอาหนึ่งสองสาม
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เฮ
เออมันเป็นค้นละ
บอก
ย
เพลงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะสิไปลอยกระทงนะครับหลังจากนี้เขาจะสิไปลอยกระทงเอา เอาเอา
หนึ่งสาม Happy birthday
Happy birthday to
Birthday
to you
you เอา
Happy
Happy birthday
มา
birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอากระสั่นๆนะครับพี่
Happy birthday Happy birthday
อ่า
น้องเนาะครับผมขอบคุณเฮาหน่อยๆนะครับผมอ้าวเป่าเค้กทำไปที่เป่าเค้ก
เป่าเค้กหรือเป่าเทียน
เอ้ยนะครับผม
อ้าวจิเป่าอะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อนอธิษฐานก่อนแป๊บนึง
เอาเป่าเทียนน้องชิวนะครับผม คนเกิดพร้อมกันนะครับ ผมคนเกิดพร้อมกันนะครับ ผมเปิดพร้อมกันนะครับผม
สิบสี่พฤศจิกา
สิบสี่ สิบสี่พฤศจิกายนนะครับคนเกิดผมตอนนี้กับพี่หญิงครับ น้องชิวกำลังจะอธิษฐานนะครับ ผม ขอให้เพิ่นมีความสุขนะครับ ผมสองคนนะครับสองแฟนลูกนะครับ เกิดพร้อมกันนะครับสิบสี่พยสองห้า พ่อสอยังเหรอ
คนละพศกัน
อ๋อคนละพ่อสอนะครับผมผมยังหรอผมกับน้ำมือมัว
ลูกกับแม่สิส่ำกันจั่งใดเนาะ
เดินแล้วครับ ผมมาจากขายของเมื่อยแล้วเอา
เริ่มแล้ว
อธิษฐานกันนะครับเริ่ม
จ้า
นะครับผมเราเริ่มเป่าเค้กกันนะครับ ผมเค้กซื้อมาบ่แพงนะครับตัวนี้ซื้อมา อ่าห้าสิบบาทนะครับอันนี้ซื้อของพี่หญิงก็ซื้อมาสามสิบบาททั้งนี้ก็มีความสุขครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องไปรู้ลาไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงกันก็ได้นะครับแค่นี้เขาก็
ว่า ยี่สิบ
ไม่ใช่ไม่มีเงิน
มีความสุข เฮ้
มีกัน
ยคือหูวะ อ่ะโอเคนะครับผมเป้าครับผมเป้าเอ้นะครับผมขอให้พี่หญิงนะครับผมคิวจะมีความสุขในวันเกิดนี้นะครับผมอ่ะแค่นี้นะครับพิธีรีตองบ่หลายดอกนะครับพี่น้องเด้อแค่ไหนก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องนะครับอวยพรทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมอวยพรแล้วก็ขอให้เพิ่นมีความสุขนะครับผมกับ
อ่าหนึ่งสองสาม อวยพรจ้า ครอบครัวเฮาเนี่ยแหละเนาะ
พวกผม ครอบครัวเฮาเลยนะครับผมเฮาก็ สู้กันมานะครับผมลุยอยู่โลกออนไลน์บ้างสิล่ะครับพี่น้องก็สู้ๆไปเนาะนะครับผมก็อยู่ได้กับน้ำพีน้ำนองนะครับผมให้การสนับสนุนหลักนะครับผมก็
แม่น ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีเฮามื้อนี้แม่นบ่
แมนครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม
เจ้าเป็นไผ ก็บ่มีไผรู้เนาะ
แมนครับผมก็จะว่าเขาก็จะว่ามีไอวีพีหญิงนะ
ว่าเจ้าเป็นไผเนาะ แม่น
ก็จะไม่มีเชียร์สาวศรีสะเกษ ประชาจอมปวนแล้วก็ชิวพันทิพย์นะครับผมก็สิบ่มีไฟหูนะครับผมถ้าพี่น้องก็
ชิวพันทิพย์
Wow.
สนับสนุน
เจ้าเป็นไผ
ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะฮะ
ฮะ เจ้าเป็นไผ
ไอ้กระโบหูคือกัน อ่ะนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ อ่าต่อไปกับสร้างสีสันจากโลกออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมป้าพี่น้องสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับผมมื้อนี้เป็นวันเกิดกับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องนะครับอวยพรทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมนะครับผมขอบคุณและมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสงสัยสิบ่ได้แก่นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นจั่งใดซะเดี๋ยวนี้